สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ค่ะเด็กจิ๋วจะมาทำคุกกี้ค่ะ แต่เด็กจิ๋วจะไม่ได้มาทำคุกกี้ธรรมดานะคะ เด็กจิ๋วจะทำคุกกี้ยักษ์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 นะคะ โอเค เราเอาวัตถุดิบหรือวัตถุสุกของเราก็ไม่รู้นะคะ มาเลยค่ะ แค่นี้นะคะคือวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีเนยนะคะ แล้วก็มี น้ำตาลนะคะและนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีแป้ง
เดี๋ยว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 คะไม่มีน้ำตาลสองอันคะเด็กจิ๋วฮะ
อันนี้น้ำตาลธรรมดาอ๋ออันนี้เกลือค่ะ
เกลือค่ะเกลือค่ะเด็กจิ๋ว
อันนี้ก็จะเป็นแป้งกราว่าต่อไปนะคะก็จะเป็นผงฟูค่ะ แล้วก็จะเป็นโซดานะคะ แล้วก็มีไข่สองฟอง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อ มีวานิลานะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ ก็มีไข่สองฟองนะคะ ไข่สองฟอง แล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตนี่คือเราใช้เป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะช็อกโกแลตชิพกับเนยของเรานะคะ เนยก็สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เนยสักประมาณสองช้อนโต๊ะเราก็เทลงไปเลยค่ะ เยอะเยอะเยอะโอ้ยนี่นะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตชิพกี่กิโลกรัมนะคะ เออสองร้อยกิโลค่ะเพลสองร้อยกิโลกรัมค่ะ
ไม่ใช่
ฮะอะไรนะ
สองร้อยกรัมค่ะ
สองร้อยกรัมนะคะเราก็เทไปด้วยเลยค่ะ เป๊ะเป๊ะ ท่านผู้ชม
อุ้ยนี่อาหารโม่ป่ะคะเด็กจิ๋ว
ไม่ใช่เราเราก็ เฮ้ยจิ้มเนยกินนะวะ อืมมันไม่ค่อยเข้ากันอะ เราไม่ได้ตั้งกับเตาตรงๆนะคะ เราตั้งกับหม้อใส่ไฟน้ำร้อนนะคะใส่น้ำร้อนนะ ก็ก็คลุกๆไปด้วยนะคะเนี่ย ท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันเริ่มละลายแล้วค่ะเนี่ยเนยก็เริ่มเหลวแล้วค่ะ ก็คลุกไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมอย่าจับหม้อข้างล่างนะคะใช้วิธีการจับอันนี้เอา
อ่ารู้ค่ะอันนั้นก็อาจจะร้อนนะคะระวังนะคะ
โอ้ก็ระวังให้มือโดนอันนี้
แล้วเด็กจิ๋วครับวันนี้ใส่ชุดไทยทำไมคะ
อ๋อเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์ค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ
จริงๆวันวันฉลองสงกรานต์วันนี้คุณครูให้รดน้ำดำหัวคุณครูหนูด้วย
อืม
คุณครูประจำห้องคุณครูรักค่ะ
ครูชื่ออะไรคะ อืม
เขาจะให้แต่คุณครูคุณครูคนเดียวอ่ะไม่ใช่ครบสองคนเลย คนเดียว ช็อกโกแลตนะคะเราก็เคี่ยวทิ้งไว้นะคะต่อไปเราก็มารวมส่วนผสมแห้งกันเลยค่ะแป้งหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะแล้วก็เทลงไปค่ะ ผงฟูหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะนี่ค่ะช้อนเขียวเนี่ยนะคะมันเป็นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะแล้วก็ตักนะคะแต่ต้องสงสัยต้องเอาออกมานะคะเพราะที่จุไม่เห็นว่ามันอยู่ลึกขนาดไหน ตรงๆนะคะก็อยู่ลึกก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวให้รักทีเดียวก็เทลงไปค่ะ หนึ่งส่วนแปดของช้อนชานะคะก็คือครึ่งของช้อนเนี่ยค่ะนะคะก็เดี๋ยวขอเปิดก่อน ครึ่งนะคะครึ่งนะคะไม่ต้องเต็มนะคะท่านผู้ชม ครึ่งเออประมาณนี้ก็ได้นะคะ
เยอะเกินนะคะเด็กจิ๋วคะ
เยอะเกินถ้าเกิดใครอยากได้คุกกี้เค็มๆนะคะก็ใส่ไปหมดขวดนี้เลยก็ได้นะคะแต่เด็กจิ๋วเอาเอาแค่ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็คนให้มันเข้ากันนะคะใช้ช้อนคนแล้วเดี๋ยวเราก็พักไว้นะคะต่อไปนะคะต่อไข่สองฟองนะคะวิธีการต่อนะคะก็จับให้แม่นนะคะแล้วก็ เกาะคู่ เออไข่แดงไม่แตก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ได้ใช่ได้นะแล้วก็
โอ้ย ไม่เหมือนตอนหนูเป็นเด็กนะคะต่อทีแบบเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ <laughs> ไข่ระเบิดเลยค่ะ
จำได้ไข่ไข่เคยระเบิดใส่เจน่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนหนูทำหน้าบ้านเหมือนอะไร
ทาโกยากินะครับ
นะคะก็จะคิดต่อไปน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะคะก็เทลงไป ต่อไปนะคะกลิ่นวานิลาค่ะหนึ่งช้อนชานะคะก็คือหมายถึงว่า อันนี้ค่ะหนึ่งช้อนชาเต็มๆนะคะ เดี๋ยว เต็มเลยใช่ไหม มือสั่นมือสั่น ก็ใช้ใส่นี้ค่ะต่อไปนะคะใช้ ตะแกรงค่ะตะแกรงค่ะเออไม่ใช่ค่ะกับตะกร้อแล้วก็ตีแบบนี้แล้วกันนะคะ อ่าไข่ของเราที่สวยงามเจ๊งไปแล้วเราก็ตีแบบนี้กันนะคะ เด็กจิ๋วเคยเห็นปกติหืมไข่เยิ้ม ติดติดติดตะเกียเลยค่ะติดตะกร้อเลย คิดถึงตอนที่ไปทำไอติมนมควายค่ะต้องตีจนแบบปวดมือเลย เนอะอันนี้แหละอันนี้ยังดีที่คนน้อยหน่อยนะคะคือถ้าเกิดน้องๆไปทำตามที่บ้านค่ะถ้าเกิดน้องๆไม่มีเครื่องตีก็ใช้มือตีก็ได้ค่ะก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่แต่มือตีอาจจะช้ากว่าปั่นนะคะ กว่าใช้เครื่องตีอะค่ะนะคะก็ ใช้มือตีน้องๆจะได้สนุกด้วยนะคะ เฮ้ยจริงเปล่าอ่ะเออเนาะ นี่นะคะส่วนผสมไข่ของเรานะคะแล้วช็อกโกแลตของเรานะคะที่ ละลายแล้วนะคะแล้วก็เอาไข่นะคะมา เทใส่ช็อกโกแลตค่ะและเราต้องคนไวๆเลยนะคะทีนี้ อ่า คนไวๆค่ะ เราคือต้องคนไวๆแล้วก็ระวัง
เพราะเพราะอะไรคะเด็กจิ๋วคะทำไมคนไวๆคะ
เดี๋ยวไข่ที่ อยู่ในช็อกโกแลตนี่ค่ะมันจะกลายเป็นไข่เจียวค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกไงค่ะ
อ๋อเพราะช็อกโกแลตมันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะช็อกโกแลตมันร้อน เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็เทแป้งค่ะ ชุบปุ๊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 บเบานะคะ แต่ไม่ต้องเบามากนะคะก็ไม่ต้องช้ามากค่ะแต่แค่เบาๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันหกนะคะเพราะว่าใส่ส่วนผสมไปเยอะแล้ว แบบนี้ดูน่ากินเนาะแค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วอะเอาเอาแป้งออกมาจากขอบค่ะแล้วก็เอามาไว้ตรง กลางนะคะแบบนี้ ไม่มือขอส่งมือได้ไหม ได้นะ สนุกเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมทำท่านผู้ชมก็สามารถทำเองได้นะคะถ้าโตแล้วค่ะถ้าโตกว่าเด็กจิ๋วว่าทำเองได้ทุกอย่างเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่เนาะบางคนก็ บางทีก็อาจจะโดนลวกได้ค่ะบางคน กลิ่นหอมเนาะ นะคะก็แล้วก็คนไปเรื่อยๆก่อน นะคะคนเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ใส่เครื่องตามต้องการเลยนะคะแล้วแต่คนมีแล้วแต่ต้องการเลยนะคะ วันนี้เราเตรียมมาแต่ช็อกโกแลตชิพอย่างเดียวนะคะ
ทำไมไม่ใส่ถั่วคะเด็กจิ๋วคะ
คือเอาจริงๆนะเนี่ยเด็กจิ๋วเป็นคนที่ไม่ชอบถั่ว ไม่ควรเรียนนะคะคนเอานะคะ ก็คน ก็พยายามคนเบาๆเลยแล้วกันนะคะเผื่อช็อกโกแลตมันจะแตกสวยงามเนาะ หมาโม่มันขึ้นไปอมหัวภาพมันจะนอนบนรถเลยอะ
เขาชอบนอนบนรถค่ะ
หมาโม่เอ้ย
เอาเอาทำต่อสิคะนี่เดี๋ยวโมโตให้โมมาช่วยทำดีไหมคะ
ป๋าป้าถ้าโก้กินนี่ ตายเลยนะเขาตายเลยนะถ้ากินหมาโม่กินเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
มัน ต่อไปแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้มันน่าหลับสบายชื่นใจ พริมสวัสดีเอ้ยมีตรงไหน เปียว
<laughs> สวัสดีไหมคะเด็กจิ๋วคะ
เปียวนะก็ นาเนี่ยก็ได้นี่เป็นรุ่นที่ตักใหม่นะคะก็คือแบบรุ่นสมัยโบราณนะคะใช้ตักเอาค่ะเพราะว่าอันนี้ที่จริงมันจริงแล้วค่ะ
มันไม่โบราณหรอกค่ะมันแค่เสียค่ะเด็กจิ๋วคะ
มันเสียค่ะ ตักเสีย ปัดปากนิดนึงนะคะ เอ้ยนี่นะคะก็ แค่ที่พิมพ์มันเสียนะคะก็เลยต้องเขี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อน เขี่ยๆให้มันกลมๆหน่อยนะคะ โอเค นี่ค่ะก็แบบนี้ค่ะก็เขี่ยๆนี่นะคะคือว่าคือพอเสร็จแล้วนะคะมันก็จะขยายใหญ่เลยนะคะแต่ดิจิว่ายังไม่พอค่ะดิจิจะทำให้แบบมันเป็นยักษ์ยักษ์เลยค่ะยักษ์ยักษ์ยักษ์แบบเอาไปให้ช้างกินเลยค่ะ ชืบชืบชืบ เด็กจิ๋วจะทำคุกกี้ ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ยักษ์ที่สุดในโลก นะคะบีบเพื่อความสนุกของเด็กจิ๋วค่ะแล้วก็ใช้ช้อนเขี่ยๆไปนะคะ เอาแบบว่าอันนึงนะคะกินได้เป็นเดือนเลยค่ะอันนี้ใจใหญ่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 อืมนี่เด็กจิ๋วว่าจะทำอันหนึ่งเต็มถาดเลยนะคะเนี่ยลืมไป
พอพอพอแค่นี้ก่อนค่ะ
เออ
เดี๋ยวมันไม่สุกนะคะเด็กจิ๋ว
โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็เอาไปเข้าเตาอบเลยนะคะสักประมาณสิบห้านาทีค่ะ แค่ออกจากเตาอบแล้วนะคะ อาจารย์ทำไมใหญ่ขนาดนี้คะ
ก็หนูทำคุ้กกี้ยักษ์เนี่ยฮะ
อ๋อค่ะค่ะก็
โอ้ใหญ่มากใหญ่มากเด็กจิ๋วนะ
อยู่กินโชว์เลยค่ะกินโชว์หืมกรอบฉ่ำมากค่ะ หืมเด็กอยู่ว่ามันแตกง่ายนะคะเนี่ย ใส่จานเรียบร้อยเลยนะคะก็มีอันใหญ่บึ้มหนึ่งอันแล้วก็มีอันเล็กๆสามอันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับแกมูนค่ะ
อ่าให้แม่ชิมด้วยเหรอคะ
แก กินอันใหญ่เลยค่ะ
อืม อ่าชิมเลยชิมเลย
อันใหญ่
โอ้โหนี่น้องพิมทำเองเหรอคะเนี่ย
ว้า ว ใช่
ชิมสิ
อืม อร่อย อร่อยค่ะ
อืมเป็นรสชาติที่ป๊าป๊าชื่นชอบค่ะโซช็อกโกแลตมากเลยอ่ะ
กินกินเลยค่ะอร่อยมากจริงๆ
แม่ไม่ชอบมันหืมเข้มข้นมากช็อกโกแลตนี่นะคะ อาหารของคุณแม่ค่ะ
อืมน่าสงสาร
สเต็กหมู นี่
อืมน่าสงสาร
หนึ่งมื้อนี่มื้อเย็นสเต็กหมูแล้วมีผักล้วนๆ
นะ น่าสงสารน้องเคมอนเดี๋ยวได้จูบกันอันนี้ก่อนนะคะ
คุณแม่ต้องกินอย่างนี้ไปอีกหนึ่งเดือนแล้วดูซิว่าจะผอม
หนูขอแบ่งแม่หนึ่งชิ้นด้วยได้ไหม
โอ้แม่มีอยู่แค่นี้จะมาแบ่งแม่อีกเหรอ
อยากลองชิมนะหนูไม่เคยกิน ไม่น่าลองกิน
ได้ได้
อ่า
เย้
โอเคเอาไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย ถ้าเป็นชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ